ถูกนะก็พูดมาเหมือนกัน
ถูกไหม
ใช่นายก็พูดมาไม่ใช่เหรอว่าสมมติถ้ามีกลุ่มกลุ่มหนึ่ง60 คนแล้วเขาฟาร์มเหมือนเราเลย สภามีแค่10 กว่าคนนะ60 คนฟาร์มสู้กับฟาร์ม10 คนแล้วถ้ามีวันหนึ่งเขามาล้มสภา พี่จะทำไง
เดดูมันดิ
ไอ้ มันทำอะไร
นะให้มันมาดูงานแล้วว่ามันเอาพามันมาอยู่กับสาว
ใช่ นะให้มันมาดูงานให้มันมาช่วยงานหนู ไปช่วยงานเดทโอ้ยแม่ง
ไม่สรุปถ้าไม่มีอะไรเบได้ไปกลับประเทศนู้นแล้ว
สมองกัน ไอเบ ไหนบอกสิ
ฮัลโหล
ไหนบอกสิว่าคือพี่ขาดอะไรไหนพูดมาดิ
ขาดความตัดสินใจไงหัวร้อน ได้ยินครับ
ไม่ใช
ขาดความเด็ดขาดเหร่อ
หมายถึง
โอเคครับ
คนที่ขาด
ไม่ อยู่นี่แป๊บนึงครับ โอเคครับ
โอ้ยมึง
<laughs> ต่อไม่แกล้งแล้วไม่แกล้งแล้ว
เฮียมึงเนี่ยรู้ไหมเบมึงขาดอะไรที่มึงขาดไม่ได้เลยอะ
ต่อ ขาดหี
ขาดหญิง
เออ
อ่ะจริงๆไหม
มึงก็รู้จะนี่
เดทขาดอะไรเหรอ
อืม
เดทขาดคนช่วยตัดสินใจเพราะเรื่องบางเรื่องเหมือนเดทก็ยัง แบบเออเอ๊ะเอ๊ะอันนี้ดีหรือเปล่าแบบนี้ดีหรือเปล่าถูกไหม
ใช่ใช่
ก็เห็นที่พี่ฮาเดสตอบนะเวลาอึกอักอึกอักอยู่เลยอะ
ก็ได้แล้วได้พี่แยมแล้ว แหมมึงก็เป็นในเบมอย่าให้กูพูดเวลาถ้ามึงโดนจี้หนักๆมึงอย่าให้กูพูดมึงก็ไม่ได้ดีไปกว่ากูหรอก
เอาก็เอาอันนี้คือมาช่วยเนี่ยโอเคโอเคโอเคตามใจเลย
<laughs>
มันพูดไงดีอ่ะคือมันเอาง่ายๆคือมันไม่มีใคร
โอ้ย
เป็นแบบที่นาเป็นได้หรอกนึกออกไหม
โอ้น้าก็คือน้า
ดังนั้น ดังนั้นตอนเนี้ยที่เดทขาดคือ ถ้าเดทแบบตัดสินใจโชะไม่ได้อ่ะก็คือเดทขาดคนช่วยตัดสินใจแค่นั้นแหละ
อ๋อถ้าคนช่วย
มันช่วยคิดอ่ะนึกออกปะ
ถ้าคนช่วยคิดคนตัดสินใจอะน่าจะแบบเป็นพี่แยมเออคือแบบพี่แยมแล้วก็คนที่ทำให้เดทเย็นลงด้วยนะก็คือพี่แยม
อืม
อ้าวอุ้ยอยู่ด้วย <laughs> เดี๋ยวเพิ่งเห็น แม่อยู่ข้างหน้า
อันคิดว่าตัวยังขาดอะไรอ่ะ
ก็ที่ต้องแก้เรื่อง
หลังจากไปที่นู่นมาแล้วอ่ะ
ใช่เรื่องการตัดสินใจ
ไปใครเครียด
บางเรื่องอะ ก็นะแล้วนะก็บอกว่าถ้าสมมติว่า เรายังแก้เรื่องพวกนี้ไม่ได้เราก็ให้คนอื่นทำไปก่อน แล้วพอเราแบบโอเคขึ้นเราเรียนรู้จากเขาเงี้ยแล้วเราก็ค่อยกลับมาทำเองประมาณนั้นอะเหมือนแบบกลับมาช่วยกันตัดสินใจใหม่ มันก็เรื่องอารมณ์ร้อนก็คือถ้าอารมณ์ร้อนมันยังไม่หายก็เหมือนเดิม
อืม
อืมให้คนอื่นเย็นแทนเราไงเราก็ร้อนมันดี
ฮะ อืม
<laughs> ก็เดี๋ยวใช่ว่าจะไม่แก้มันก็แก้แหละ เออ ก็เดี๋ยวต้องให้คนอันนี้ทุกคนทำอะไรกันอยู่อ่ะ
ไม่เมื่อกี้ไปดูหน้างานกับพี่แยมค่ะไปดูทุกงานมา
อืมเป็นไงบ้างเป็นไงบ้าง
ก็มีคนถมพวกเหล็กนอกเมืองเยอะค่ะแล้วก็ อันดับสองจะเป็นขุดเหมืองค่ะ
อืม
หลายหลายกลุ่มคนเลยนะคะ ถ้าพูดเป็นสมาชิกก็จะหลักๆจะเป็น ตีฮิ้วกับสุดเตี๋ยวค่ะ
อืม
อยากให้โฟกัสกลุ่มอื่นด้วยนะ
พูดไงดีวะ
ได้ค่ะได้หนูก็ดูทุกกลุ่มอะค่ะแต่ว่าเมื่อกี้ไปเจอแต่กลุ่มนี้อะค่ะที่อยู่ตรงนู้น
แกก็คือ ถ้ามีพี่แยมโลคอยตัดสินใจอยู่แล้วก็ต้องแบบว่าให้มันแบบ ไม่มีใครตึงหรือเปล่า
เออว่าค่ะตัวตึง
ขาดคนตึง อืม แบบว่าอาจจะตัดสินใจได้แต่คำพูดหรืออะไรทุกๆอย่าง
เนี่ย ค่ะตัวแบบว่าโชะโชะใช่ไหม
ที่พูดไปมันอาจจะดูซอฟต์ไปอ่ะ ใช่นั่นแหละที่เราอาจจะพูดก็คือขาดแบบ
แบบเสียงแบบดุดุอ่ะ
เออก็คือก็อาจจะแบบพูดกับแกงว่าแบบไม่ได้นะคะแบบเนี้ย
ใครอ่ะ
แต่อย่างเดทกับพี่แอมอาจจะแบบอ๋อไม่ได้ค่ะไม่ได้นะคะอย่างเงี้ยจริงๆแบบ มันไม่ได้เรียกว่าเราต้องไปตึงกับเขาเว้ยแต่เขาเรียกว่า keep character หรือ keep look ให้มันเป็นสภาเข้าใจปะ คืออย่างที่เอาง่ายคืออย่างออไปอยู่นู่นใช่ไหม ออก็เป็นอีกแบบหนึ่งแต่มานี่ออก็แบบเฮลเฮลเย่เยอะไรเงี้ย มันต้องแบบ นิดนึงอ่ะต้องขาดตัวตึงอ่ะ
เขาเรียกว่าหน้าที่มันต่างกัน
ใช่หน้าที่มันต่างกัน
หน้าที่มันต่างกันครับ
อย่างอยู่นู่นแบบว่าถ้ามันมีเรื่องอะไรมันก็ต้องตึงอ่ะ เอาไหม ขาดคนแบบ ไม่ได้ อะ ถ้าเดทแบบมีคนบอกว่ามีคนมาแบบขอทำอันนี้ได้ไหมครับสภานู่นนี่นั่นแต่กฎมันไม่ได้อะเดทจะบอกอะไร ไม่ได้ค่ะ
ไม่ได้นะครับ
ไม่ได้ค่ะ
เออ
กฎก็มีเขียนไว้แล้วว่ามันไม่ได้อะค่ะ
เออเห็นไหม แต่ถ้าเป็นรอยที่นู่นคืออะไรไม่ได้ครับ
จะไป
กฎมีไว้แล้วว่าทำไม่ได้ก็คือไม่ได้ครับ นึกออกไหม
อ้าว
อ่ะ
คือเดี๋ยวต้องคลิปลงแบบนั้นใช่ไหม ไม่ได้
คือแบบว่ามันไม่ต้องแบบตึงจนเขาแบบรู้สึกว่าแบบเฮ้ยทำไมตึงจัง เราต้องมีแบบหลายๆมุมมองหลายๆแบบอะคืออย่างออก็ไม่ได้ตึงขนาดนั้นอันไหนที่แบบอ่อนได้ก็อ่อนตึงได้ก็ตึงประมาณนั้น
มันอยู่ที่เขาเรียกว่าอะไรมันอยู่ที่สถานการณ์ตอนนั้นมากกว่า
เออใช่
เขาเรียกว่ามันอยู่ที่สถานการณ์ตอนนั้นมากกว่าสุดท้ายพี่ก็ต้องเป็นคนที่วางลูกเองมันจะ
อย่างบางทีเดท ใช่อย่างบางทีเดทหัวร้อนเดทอาจจะไม่เฮ้ยเฮียกูหัวร้อนว่ะกูไม่อยากพูดแหละก็เลยเลือกที่จะไม่พูดเลือกที่จะเงียบและให้คนอื่น
เป็นยังไง
พูดแทนเลยตัดสินใจแทนถูกไหม
ใช่ใช่ใช่เดี๋ยวจะประมาณนั้น
เออ เออ
จะเลือกเงียบดีกว่า
แต่จริงๆถ้าเป็นสภาไม่ว่าเราจะหัวร้อน หรือควบคุมอารมณ์ตัวเองไม่ได้อะแต่ถ้าเรื่องมันมาตรงนั้นแล้วอะ มันก็ต้องคุมตรงนั้นให้อยู่แล้วก็โฟกัสเรื่องที่มันอยู่ข้างหน้า
ก็ที่น้าบอกกับพี่ฮาเดส เราอยู่ตรงเนี้ยเราเขาเรียกว่าอะไรนะหน้าที่เราคือรับฟังและทำความเข้าใจกับมัน
อืม
พี่ต้องเข้าใจฝ่ายคนที่แบบขึ้นแก๊งแล้วก็เข้าใจฝ่ายของประชาชนด้วย นั่นแหละคือความเป็นกลางที่สุด
ถูก
วันนี้นอนสัก5 ทุ่มไหม เออ
ตัวตึงเหรอเออใช่แหละที่นี่ค่ะตัวตึงเอาจริงอะ ตั้งแต่เจอมายังไม่เห็นใครตึงเลย เพราะว่า
มีพี่กู๊ดอะตึง
อืมพี่กูน่ะตึงสุดแต่ก็แม่แกไม่ค่อยอยู่
แต่ว่าพี่กู๊ด ใช่ใช่แกไม่ว่าง แต่ถามว่าใช่ไหมค่ะตัวตึงแบบที่แบบประจำใช่ แต่ก็แบบอยากจะทำอย่างนี้ไปเรื่อยๆก็คือต้องลงไป เดี๋ยวว่าเดี๋ยวจะออกกฎมากฎหนึ่งอ่ะไอ้เรื่องที่ว่า ออกมาเป็นกฎดีไหมเบเรื่องที่ว่าเพราะว่าตอนเนี้ยเราอ่ะพูดไปแล้วด้วยแหละว่ารวมกลุ่มได้แต่ว่าถ้าสมมุติว่ามันมีประโยชน์อ่ะไม่มีผลประโยชน์อะไรอ่ะคือเราจะไม่จับถูกไหมแต่ถ้าเราออกกฎมาอีกกฎหนึ่งว่าให้รวมกลุ่มได้เฉพาะเหมือนแบบว่าประมาณว่าสถานที่ที่ อย่างเช่นผับ โรงพยาบาลหรือแลนด์ต่างๆอะไรประมาณเนี้ยคืออันเนี้ยรวมกลุ่มได้แต่สถานที่ทำงานอะไรอย่างเงี้ยคือเราจะไม่ให้รวมกลุ่มเกิน10อะ อย่างเงี้ยจะดีกว่าไหมแต่ว่ามันจะดูจำกัดเขาเกินไปหรือเปล่า ไอ้กฎข้อเนี้ยเดี๋ยวต้องขอแบบขอไปศึกษารายละเอียดอีกนิดนึงอะ
เออมันได้ไหมมันก็ได้แต่ นั่นแหละก็ต้องดูเขาเรียกว่าอะไรอะจะไปบีบเขาเกินเกินจนให้เขารู้สึกว่า
ใช่มันก็เกิน
เขาอึดอัดเกินไปหรือเปล่า ก็ต้อง
อืม
ก็ต้องดูอ่ะ
อย่างที่นู่นมันไม่มีกฎนี้นี่ถูกไหมมัน
ใช
เขา
ไม่มีกฎนี้แต่นะเลือกที่จะให้
่
เลือกที่จะให้พวกเราไปกดดันเขาเองว่าสรุปนี่คือจะขึ้นแก๊งหรือเปล่าของถึงไหนแล้วฟาร์มถึงไหนแล้วแล้วจะขึ้นแก๊งเมื่อไหร่ ตอนนั้นที่ออโดนอ่ะเขาก็บอกว่า
อืม
พี่ศิลาก็บอกว่าให้เวลาอีกเท่านี้เท่านี้ขึ้นแก๊งให้ทัน
ใช่
ไม่งั้นก็คือไม่ให้รวมกลุ่มไม่ให้ทำงานถ้าเห็นก็คือโดน
แล้วถ้าเราลงไปอย่างนั้นน่ะ
นั่นแหละที่พี่ศิลาทำ ก็คิดว่า
มันหนักกว่าเกี่ยวกับหนักกว่ากฎอีกนะ
อ้าว
อ้า
ในเมื่อเขาเลือกที่จะรวมกลุ่มเขาก็ต้องยอมรับในส่วนนั้นน่ะมันก็อยู่ต้องอยู่ภายใต้ในการควบคุมเราสิ
จากที่เราเก็บ เพราะว่าใช่ที่เก็บข้อมูลนะมีเยอะด้วยมีหลายกลุ่มเลยอะที่แบบมีแบบว่าสมาชิกในนั้นนะเวลารวมกลุ่มกัน
อืม
แอบฟังอะไร
ทำนู่นทำเนี่ย
อือฮึ
ก็เดี๋ยวจะเอาไอ้รายชื่อที่เราเก็บรวบรวมมุมมาเกิน10อะเดี๋ยวค่อยไปเสนอพรุ่งนี้เดี๋ยวค่อยดู ดูก่อนว่า เราจะเริ่มลงไปตรงนั้นได้หรือเปล่าหรืออะไรยังไงเดี๋ยวขอดูก่อน มันต้องปรึกษาพี่เขาด้วย
ใช่แล้วก็ สมมติถ้าพี่บอกว่าพี่อะปล่อยเขาเรียกปล่อยไปแล้วเลยอะแต่ที่น้าบอกอะพี่ สมมติถ้ามันมีกลุ่มกลุ่มหนึ่งอะ60คนอะ60คนแล้ว คือเขาเรียกว่าอะไรเราไม่ได้ควบคุมในตรงนั้นอะแบบ เขาเรียกว่าอะไรแบบเคร่งครัดอะ60คนฟาร์มแป๊บเดียวเขาแตะงานดำได้เรียบร้อย เรียบร้อยเลยอะอันนี้คือเรียบร้อยจริงอะ
อืม
ปลาเล็กกินปลาใหญ่เหมือนเดิมครับ
ตอนนั้นที่น้าแบบ พูดออกมาก็คือที่น้าทำก็คือ เรามีสมมติว่ามันมีแกงขึ้นสภามาแล้วใช่ปะ เราใช้บุคคลในสภาให้เป็นประโยชน์ไว้เด็ดก็คือให้คนพวกนั้นพาไปกดดันกลุ่มที่ยังไม่ขึ้น ก็คือทำ story นั่นแหละ จะขึ้นไม่ขึ้น มันต้องเป็นสภาพนั้นแล้วอะถ้าแบบไม่อยากให้มันแบบปล่อยปละละเลยไปจนแบบปล่อยล่วงเลยให้เขาฟาร์มจนเป็น family ใหญ่แล้วก็มีทรัพยากรเยอะแบบนั้นจน เราควบคุมอะไรไม่ได้อะ
สวัสดีครับ อืมเดี๋ยวต้องขอไปขอถามแบบพ่อประธานสูงสุดก่อน
อยากให้มองเขาเรียกว่าถ้าเป็นผมนะผมอยาก เขาเรียกว่าอะไรอะรู้ว่ามันยากนะว่าเราจะปรับความคิดของคนคนหนึ่งไปทิศทางเดียวกันอะ
อืมอืม
อืม
แต่ที่เรามาทำตรงเนี้ย ไม่ได้เพื่อส่วนตัวแต่เพื่อส่วนรวม
What ให้หนูใจเย็น
ที่น้าเคยบอกแหละพี่
ไม่ โกไรเดอร์อะไรพี่คือไม่ได้ทำอะไรแต่ไปนั่งปั่นจักรยานเล่นน่ะนะ หนูยังไม่ได้ร้อนอะไรเลยหนูแค่ถามบอกว่าเอาแล้วไปปั่นจักรยาน
จริงๆต้อง
แล้วทำไมสภาไม่มานั่งเฝ้านี่
เดทต้องถามทุกคนในสภาเว้ย
อะไรกันอีกแล้วอะ
ถามสมาชิกก่อนอะ ว่าที่มาอยู่ตรงเนี้ยอยากให้ ทิศทางของสภาเป็นแบบไหนและอยู่ตรงเนี้ย
หนูปิดแชทเล่นดีกว่า
เพราะจุดประสงค์อะไร อยากทำเพื่อส่วนรวมจริงไหม
อือหือ อืม
พร้อมที่จะแบบ เผชิญปัญหาทุกๆอย่างที่เข้ามาไหมคือตอนนี้ปัญหามันยังไม่มาถูกไหม
ใช่แต่มันก็ต้องเตรียมไว้อ่ะ
ดังนั้นดังนั้นใช่ดังนั้นทุกคนตอนนี้ก็กลายเป็นว่าไปทำอะไรก็ได้อยู่ไหนก็ได้ถูกปะ
อืม
อืม อืม
อืมเดท
จริงๆถ้าเป็นสถานการณ์แบบเนี้ย
มันผิดที่เดทด้วยแหละที่เดทปล่อยพวกเขาอ่ะไปตั้งแต่แรกอ่ะ
ไม่ จริงๆตอนเนี้ยถ้าเป็นน้าจะให้ ทุกคน ลงพื้นที่เอาข้อมูลมาให้ได้มากที่สุด อืม เราต้องดูความคืบหน้าของแก๊งแต่ละแก๊งที่มีแนวโน้มที่จะขึ้นสภากับเราว่าเขาถึงไหนกันแล้วบ้าง ประมาณนั้น
อืม
ต้องหาข้อมูลให้มากที่สุดเพื่ออะไรเพื่อแบบ หลังจากเนี้ยพอเขาเข้ามาแล้วปุ๊บอะมันจะแบบเราจะได้แบบ ที่จริงตอนนี้สภาคนเข้าไปสนิทหรือ พูดคุยกับ แก๊งที่คิดว่าจะขึ้นกับสภาหรือ family ที่มันมากกว่า10อะให้มากที่สุดเพื่ออะไรเพื่อสมมติเขาขึ้นสภามาแล้วอะเวลาพูดคุยอะไรอย่างเงี้ย มันจะได้ดูเกรงใจกันเว้ย
ต้องไม่สนิทกันใช่ป่ะไม่ต้องแบบว่าไปลงพูดคุยแบบสนิทสนมขนาดนั้น
ใช่อย่างน้อยเราต้องไปเผยตัวว่าเออเนี่ยสภามาดูแล้วนะ ไปพูดคุยอย่างน้อยให้เขารู้จักว่าตัวตนเราคือใครเราเป็นสภาเราดูคุณอยู่นะอะไรอย่างเงี้ยเข้าใจปะ
อืม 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 อืม
อืม อย่างพี่ศิลาก็แบบ ไหนเนี่ยอย่างตอนนั้นที่อเข้าเมืองมาแล้วทำแก๊งใช่ไหม เวลาเจอทุกครั้งพี่ศิลาถามตลอดเมื่อไหร่จะขึ้นแก๊ง
อืม
แต่ตอนที่อเข้ามาแรกๆคือเขาห้ามรวมกลุ่มกันเนาะ ตอนนั้นไม่รู้ว่ามันมีกฎหรือไม่มีอ่ะแต่คือเท่าที่ถามแก๊งอื่นๆคือถ้ารวมกลุ่มกันฟาร์มก็คือโดนอ่ะโดนสภา แต่ตอนนี้ก็ไม่รู้ว่ามันเป็นยังไง
เอ้ยมันก็เป็นไหมมันก็เป็นครับที่ของวอนนะ แต่เขาเรียกว่าอะไรอ่ะแต่ตอนนี้คือ มันผ่านมานานแล้วแหละมันเขาเรียกว่าอะไรอะมันรู้โดยอัตโนมัติแล้วแหละมั้ง ที่แบบ
อืมอืมน่ะ
สมมติถ้าแม่งรวม
ใช่
มึงรวมกลุ่มกันก็ต้องขึ้น ถ้ามึงไม่ขึ้นก็เสีย สิทธิประโยชน์อะไรไปนู่นนี่นั่น
ดูรายชื่อที่เราเก็บข้อมูลหน่อยฮะอูเวก็ได้หรือใครก็ได้ดูแก๊งไหนที่เราดูแล้วอ่ะมันเกิน10คนบ้างที่เราทำประวัติไว้อะค่ะ ขอ list รายชื่อมันเลย
5 ทุ่มแล้วไอยู
คือเอาจริงๆอ่ะที่ผมมาอยู่มันเนี่ยผมก็ไปอยู่กับเขาเรียกว่ากลุ่มกลุ่มหนึ่งมาเขาพูดว่า
ครับอยู่กำลังกลับไปพี่ออกเว
ขึ้นสภามันดียังไงแล้วมันดีกว่าประชาชนยังไง
อันเนี้ยมีคำตอบให้อยู่แล้วเว้ยเพราะข้ารู้อยู่แล้วว่าแม่งจะต้องมีคำถามนี้ขึ้นมาแน่นอนอะ
คือ ใช่ เราเขาเรียกว่าอะไรอ่ะ เราก็ต้อง ทางสภาก็ต้องทำเขาเรียกว่าอะไรอ่ะ ก็ต้องทำให้รู้อ่ะว่ามันดียังไงจริงๆอ่ะ
ต้องรีบแล้ว
คำตอบนั้นมันจะมาต่อเมื่อมีสมาชิกในสภาแล้ว
ถูก
ก็คือสมมติมีแก๊งแก๊งหนึ่งไป มีเรื่องกับประชาชนข้างนอกเนี่ยเขาเห็นความแตกต่างอยู่แล้วในสิทธิ์ของเขาหรือสมาชิกในสภาเราโดนประชาชนทำร้ายเนี่ยเขาเห็นอยู่แล้วว่า ไอ้แค่แบบอยู่ในสภาแล้วใครทำร้ายก็ไม่ได้
ถ้าสมมุติเราไม่มีอาวุธเราก็ใช้อำนาจในการปรับเขาใช่ไหมแทนอาวุธไปก่อน
ผิดกฎสภาอีก ใช่ก็ต้องปรับอ่ะ
อืม
ปรับส่วนปรับ แต่ขั้นตอนในการปรับอ่ะมันอยู่ที่ว่าเราจะใช้อาวุธด้วยไหมอย่างที่นู่นคือขายของเพลงก็โดนแทงมาสภาแล้วนะ แทงก่อนค่อยคุยอ่ะที่นู่นอ่ะ
ที่ ที่นี่เราไม่อยากทำแบบนั้นอะ
เพราะกฎคือกฎ ก็ตึงไปอย่างเงี้ยหรอ
ใช่ใช่เพราะว่าที่เนี่ยคือเอาพูดง่ายๆคือเขาก็เป็นประชาชนมือใหม่กันหมดเลย
อืมอืมอืมเข้าใจ
เดี๋ยวไปเอาข้าวแป๊บนึง
ที่นู่นไม่ได้
อืม
ก็ใช่แหละแต่มันก็ต้องตึงบ้าง
มันก็ต้องตึงอ่ะใช่สุดท้าย
อืม
ถ้าเราไม่ตึงเขาจะมองว่าเฮียมึงจะมีสภาไว้ทำไมอ่ะถ้ามึงก็ไม่ได้ควบคุมอะไร
ใช่
อืม
ขนาดนั้นอ่ะ
ถูก คือเข้าใจว่าไม่อยากให้มันตึงเท่าที่นู่นแต่บางเรื่องมันก็ต้องตึงบ้าง
อือฮึ
อันไหนที่ผิดกฎร้ายแรงถ้าเกิดเราคิดว่า มันควบคุมไม่ได้หรือมันเป็นเรื่องที่เราแบบประกาศไปแล้วนู่นนี่นั่นยังไม่ฟังอ่ะ ก็เขาก็ต้องรับผลตามนั้นน่ะเนกอะประเด็น
อืมเข้าใจ
เพราะกฎมันมีมาแล้วอ่ะกฎก็คือกฎ บอกแล้วว่าทุกคนต้องตามเรา สมาชิกในสภาต้องเดินไปในทิศทางเดียวกับเรา ดูดิอะถ้าให้พูดตรงๆการกระทำบางอย่างที่น้าตึงน้านู่นนี่นั่น แก๊งหลายๆแก๊งมันก็ไม่มีใครชอบหรอกอะถูกไหมเบ แต่ก็ต้องทำเพราะอะไรเพราะน้าสั่งเพราะมันเป็นกฎ เพราะมันเป็นคำสั่งถูกไหม
แล้วทำไมถึงน้าต้องทำงั้นเพราะว่าน้ามองใน น้าเป็นคนที่มองในอนาคตอะที่ฮาเดสเห็นปะตอนที่คุยกับพี่อะน้าไม่ได้มองแค่หนึ่งสองสามแต่น้าจะมองสี่ห้าหกเจ็ดไปเรื่อยๆมองว่าในวันข้างหน้าจะมีผลกระทบอะไรขึ้นมาบ้าง นี่แหละคือสิ่งที่ ดี
ถ้าวันหนึ่งเราไม่แข็งพออะเดท ถ้าเกิดมันมีประชาชนไม่ยอมมาขึ้นแก๊งกับเราอะ แล้วอยู่ๆเขาจะมาล้มสภาเดททำไง
อืมอืม ถูกนะก็พูดมาเหมือนกัน
ถูกไหม
ใช่น้าก็พูดมาไม่ใช่เหรอว่าสมมติถ้ามีกลุ่มกลุ่มหนึ่ง60คนแล้วเขาฟาร์มเหมือนเราเลย สภามีแค่10กว่าคนนะ60คนฟาร์มสู้กับฟาร์ม10คนแล้วถ้ามีวันหนึ่งเขามาล้มสภา พี่จะทำไง
ฝนตกอีกแล้ว หายใจไม่ออกอีกแล้วชิบหายแล้ว
ดังนั้นเดทต้องทำให้ทุกคนที่อยู่ตรงเนี้ย แข็งแกร่ง ทุกอย่างเดินไปในทิศทางเดียวกันเพราะว่าตอนนี้มันมองปัญหาไม่ออกทุกคนยังดำเนินชีวิตในการฟาร์มไปเรื่อยๆปัญหาใหญ่มันยังไม่มาปัญหาระหว่างแก๊งที่เราต้องแก้ไขอะ แต่ละคนก็เลยยังไม่รู้ว่าต้องจัดการยังไงเว้ย แต่ถ้าวันหนึ่งมันมีขึ้นมาจริงๆที่มันเป็นเรื่องน่าปวดหัว มันจะกลายเป็นว่าแบบ คำถามแต่ละคนมันมีอยู่ในใจอยู่แล้วในแก๊งแต่ละแก๊งนึกออกปะ ถ้าเกิดแบบคำถามนั้นเราตอบไม่ได้อะเราแก้ไขปัญหาตรงนั้นไม่ได้ตัดสินใจตรงนั้นไม่ได้อย่างเงี้ย มันจะแบบมันทุกอย่างมันจะตกที่นั่งลำบากกับสภาไง